สวัสดีครับ TIWA in TaIWan นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ มาทำงานไต้หวันแล้วเนี่ยเราติดต่อทางบ้านยังไงเนาะ ก็ทุกคนก็คล้ายๆกันเนาะก็คือใช้โทรศัพท์เนี่ยแหละครับคุยกับ ลูกกับภรรยากับคนที่รักที่บ้านเนาะผมก็เหมือนกันผมมาที่ไต้หวันเนี่ยตั้งแต่ลูกสาวอายุลูกสาวคนเล็กนะครับอายุ 9 เดือน ตั้งแต่คุยยัง กันยังไม่ได้อะไรเงี้ยเวลาโทร เวลาคุยกันเนี่ยก็จะ ยิ้มให้กัน มันก็คือความสุขของคนที่มาทำงานที่นี่เนาะ จนตอนนี้ลูกสาวก็2 ขวบครึ่งละก็คุยตอบโต้อะไรกันได้แล้วก็ ดีใจทุกครั้งที่ลูกสาวบอกว่าอยากคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปดูกันเนาะว่าแต่ละวันเนี่ยผมคุยอะไรกับลูกสาวบ้างเป็นกิจกรรมเล็กๆที่สร้างความสุขคนที่อยู่ทางนี้คนที่ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัว แล้วก็ความสุขของคนที่อยู่บ้านนะครับว่าพ่อแม่ไม่ได้ทอดทิ้งเขานะยังมีความใกล้ชิดผูกพันกันอยู่นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงาน ที่อยู่ห่างบ้านห่างครอบครัวนะครับ ความรักหรือความตั้งใจของเราที่ทำงานให้เขาเนี่ยเขารับรู้นะครับหน้าที่ของเราก็คือว่า พยายามติดต่อเขาเมื่อมีเวลาแล้วก็ให้เวลาที่มีคุณภาพ นะครับบางคนอาจจะวันละไม่กี่นาทีก็ตามเนี่ยนะครับ สำหรับผมเนี่ยตั้งแต่เล็กๆและตอนที่เขายังพูดไม่ได้เนาะ ผมก็ตั้งใจไว้ว่าทุกครั้งที่โทรไป เขาจะเห็นรอยยิ้มของพ่อเสมอ นะครับจนถึงวันนี้ เกือบ2 ปีละความตั้งใจตรงนั้นก็ยังอยู่แล้วก็เขารับรู้ว่า ทุกครั้งที่พ่อโทรไปจะมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่ห่างกันก็จริงแต่ว่าความผูกพันความใกล้ชิดเนี่ยยังมีได้แล้วก็สามารถสร้างสายสัมพันธ์ในครอบครัวได้ตลอดเวลา ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อะไรเนี่ยเหลืองๆนี่อะไรเนี่ย คะ เหลืองๆนี่ไก่ใช่ไหมไก่ย่าง ย่าง รักไหม รัก
ตั้งใจมากอ่ะ
ใจมากๆ ทำผักทั้งยาก ตั้งใจมากมากเลย ทำแบบนี้นานเลยเนาะ ไหนไหนไหนในกระทะมีอะไรบ้าง ทำแล้วหนึ่ง
ใช่ลูกอันนั้นแหละ
ได้นะ จ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ละอ่ะ จ่ายตังค์1 เหรียญ จ้า อ่ะแม่ค้าป้อนด้วยได้ไหม ป้อนป้อนหน่อย อ๋อ อร่อยอร่อยเอาชื่อ เอาปีใหม่เอา แล้วก็ ยังไม่ได้ซื้อเลยลูกค้าไม่เอาลูกค้าจะเอาไก่ย่างได้ไหม ไก่ย่างตัวละเท่าไหร่ ไก่ย่างตัวละเท่าไหร่ ตัวละ